ไงบ้างฝาก
ยังไงฮะ
ครับวันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากเขาก็โชว์แบบฟังก์ชันมาเต็มที่เลยนี่ Circle to Search
อา อา
อ่
อา
คือเดี๋ยวนี้ใครที่แบบว่าฟังเพลงแบบผมเนี่ยคือ
า
อา
เพลงนี้เพลงอะไรเราก็แค่แบบฮัมเพลงแค่นี้แบบมันก็หาให้เราได้แล้ว
อา
นี่อีกอันนึงที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของครั้งนี้คืออะไร
ยังไง คืออะไรคะ
ผมว่าอันนี้ครับผมก็คือ best face
ใช
ก็คือถ่ายรูปกับใครนะก็รอดทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมว่าทุกคนน่ะได้รู้ฟีเจอร์จากทุกคนเยอะแล้ว
่ ใช่
ผมฝากง่ายๆสั้นๆเลยเลยกัน
ครับ
ปี 2025 ต้อง Samsung Galaxy S25 ครับ
ใช่ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวจะวันเกิดน้องแล้ว
ครับ
เตรียมอะไรให้น้องคะ
ยังไงคะ
ผมเตรียมมานานแสนนานแล้ว
เออ
มันยังไง มันยังไงคะมันเตรียมมันต้องเตรียมนาน
อะไรนะครับ เลือกจนไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วฮะ
เอ้ย
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเข้ากับเขามาก
เอ้ย
รอบนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่หรือว่าเป็นอะไร
รอบนี้เหรอครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับฮะไม่ใช่ก็เตรียมเอาไว้ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้เห็นครับกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ก่อนหรือจะให้หลังดี
อ่า อ๋อ
ให้ตรงนี้ไหมให้ตรงนี้ไม่ได้
เออ
ยังไม่ถึงวันเกิดเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าให้ น้องอาจจะการวันเกิดวันที่2แต่น้องเกิดจริงๆวันที่4เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะให้วันไหนดีนะอะไร
อ่าใกล้จะ 25เนาะ
อยากได้วันไหนอยากได้วันไหน
วันไหนก็ได้ที่พี่อยากให้
งั้นวันหลังแล้วกัน
ผมรับได้หมด
เราเดาไว้ไหมว่าเป็นอะไร
เออแต่ เร็วๆหน่อยก็ดี เออ ได้หมดเลยครับ
เราได้มีการเกริ่นไหมว่าอยากได้อะไร
อะไรนะครับ
เรามีเกริ่นไหมว่าอยากได้อะไร
ปีเกิดอยากได้อะไร ไม่จริง ๆ ผมไม่เคยบอกว่าเออพี่อยากได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพี่เขาอยากซื้ออะไรให้
เคยบอกว่าอยากได้รองเท้าสมัยก่อนอยากได้รองเท้าสตั๊ด
อะไรนะ สตั๊ดโดนานมาก
จำได้ไงเกม
นานมาก
เราซื้อไหมเราซื้อไหมเปล่า
ไปซื้อครับ
ใช
เขาดันชิงซื้อไปก่อน
่
ไม่ออฟโรดเราสามารถพูดตรงนี้ได้เผื่อว่าแบบเขาเปลี่ยนใจให้
ผมขอบ้านพร้อมที่ดิน และทรัพย์สินที่พี่มีทั้งหมด
ได้ เดี๋ยวพี่ดาวให้
อ่า
ใครผ่อน
เดี๋ยวพี่ดาวให้เอารถผ่อน
เออ
พี่กู้ยื่นกู้ให้ในนามบริษัททวีผล
ฮะ
อ่ะเห็นว่าเดี๋ยวมีเตรียมไป
เฮ้ย
fan meet ต่างประเทศด้วยเนาะไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศ
ใช่ครับ ก็ใกล้ๆที่สุดท้ายแล้วครับ
ใช่ ครับ
ก็เราจะไปกันที่จีนอีกหนึ่งรอบครับที่เชียงไฮ้ชางไห่แล้วก็
ใช่เป็น fansign
เราจะไปที่ฝั่งอเมริกาครับ
ใช่ ฝั่งอเมริกาครับผมไปอเมริกาแล้วก็ไปบราซิลครับ
กับ
เรียกได้ว่า around the world นะรอบเนี้ย ไปหลายโซน
เออครับ คราวนี้ขาดแค่โซนยุโรป
ใช่เหลือยุโรป
ไม่เคยไป
ครับ
เกินไหมเกิน
ก็ไว้ ถ้าผู้จัดนะครับผมเชิญ shout out to the producer นะครับโซนยุโรปนะครับผมถ้าอยากจะจัด our fan meeting นะครับผม ก็สามารถจัดได้นะครับ
แฟนแฟนแฟนฝั่งยุโรปเขาเรียกร้องแค่ไหน
ไม่มีครับ
เออ
มีหน่อย
ยังไม่
เขารอคิวอยู่
ไม่ คือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นจากแบบว่าจากฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ยินบ้างจะได้ยินฝั่งฟิลิปปินส์มาเลเซียหรือว่าแบบฝั่งพม่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยแต่ว่ามีนะที่แบบว่าแฟนแบบยุโรปที่บินมาดูพวกเรา
ยุโรปที่ไหน
fan meet แบบในแบบเมืองอื่นๆที่เราจัดกันก็มีบินมาบ้างก็เห็นอยู่ ครับเดี๋ยวดูรอบนี้เราจะไปเห็นด้วยตาเนื้อ ว่า จะประมาณไหนเหมือนที่สองรอบเลยป่ะที่อเมริกาสองรอบ
ที่อเมริกาแต่ว่ายุโรปต้องรอดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่เคย
อ่าใช่ใช่ใช่หมายถึงอเมริกาใช่พูดผิด ครับ
ถ้าจิ้มเป็นเมืองได้เราอยากไปเมืองไหน
คุณไม่เคยไปเลยผมก็ไม่รู้ด้วยเป็นยังไง
เออในภาพก็ไม่เคยเห็นหรอกแบบวิวอะไรอย่างงี้
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวรอดู
ให้โชคชะตาพาไปนิวยอร์กก็อยากไป
ครับ
นิวยอร์ก เคยฟังเพลงน่าไป
ได้ไปละ
เรียกได้ว่าปีนี้ก็งานแน่นๆ
สาธุขอให้แน่นทั้งปีฮะ
แน่นไหมล่ะ
แน่นอยู่ครับ
แต่ยังรับได้อยู่ใช่ไหมยังรับอยู่
ครับ ได้เรื่อยๆก่อนก็จ้างเข้ามาได้ Music Festival ปีนี้เราสองคนก็มีเพลงออกมาเยอะด้วย
ครับ
ใช่แล้วก็มีผลงานการแสดงด้วยเดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามกันตลอดแน่นอน
อืม
แล้วทำงานหนักขนาดนี้ซีรีส์เริ่มถ่ายหรือยังคะ
ซีรีส์ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมตัวครับแต่คิดว่าเร็วๆนี้ใกล้น่าจะใกล้เปิดกล้องแล้วครับ ใช่
พร้อมเต็มที่กับการ
พร้อมมาก
สร้างสรรค์ผลงานพร้อมอยากถ่ายแล้ว
ตอนนี้ process อยู่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเริ่มเวิร์กช็อปก็มีแบบไปเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือไปเรียนศิลปะป้องกันตัวกันมา
เขาจะต่อยผมแล้วเนี่ย
โอ้โหแค่ซ้อมไว้เฉยๆป้องกันตัวเอง
หมัดแมว
คือเราจะเลี้ยงเขาด้วยลำแข้งแล้วเหรอลูก
เขาจะนั่นน่ะสิครับเขาจะเลี้ยงผมด้วยลำแข้งครับ
เออแต่เรายอมไหม
ยอมครับยอม
ยอมเพราะ
ผมเตะต่อยไม่ค่อยเป็นครับ
เราทำอะไรเป็น
เราทำอะไรเป็น
เราเก่งอะไร
เลี้ยงดูครับ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย
อ่ะเอาฝากผลงานหน่อยสุดท้าย
ครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับผมก็มีซีรีส์ปีนี้ครับผม The Wicked Game ก็ทางช่องวัน 31 เร็วๆนี้นะผมแน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงของพวกเรานะผมต้าห์อู๋-ออฟโรดนี่พี่อู๋เขาเพิ่งปล่อยเพลงละลายไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงผมจะชื่ออะไรแล้วก็จะปล่อยใกล้ๆตอนไหนนะครับผมแต่รอดูแล้วพี่อู๋เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีเพลงอีกเยอะเลย
เพลงเขาเสร็จแล้วเพลงผมยังแก้อยู่เลย
เออ
เราเตรียม
นะครับ
cover dance แล้วเนาะ
เขาไม่แดนหรอก
เพลงน้องอ่ะ
ผมเต้นเพลงน้องไปหลายรอบแล้วไม่อยากจะบอก
เฮ้ยจริงๆเออ
เราเฉลยแล้วเหรอเฉลยเลยเหรออันนี้คือเต้นเหรอลูก
อ่ะที่จริงผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้
อ่ะ
น้องอาจจะร้องเป็นเพลงไทยเดิมก็ได้
แบบอื้อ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 แบบอย่างเงี้ย
เกินไป
พี่อู๋ spoil
เอาแล้ว
แบบอาจจะแบบอื้อไม่เอา
อ่า
โอเค
อย่าไปย้ำเยอะอย่าไปย้ำเยอะ
คุณพี่ค่ะ insert ค่ะจากฝั่งนี้ก่อนเลย
insert ก่อน insert ก่อนลูก
อ่ะซ้ายก่อนซ้ายก่อน
แป๊บนึงครับหากระเป๋าไม่เจอ หากระเป๋าไม่เจออยู่ไหน
เอาไหน
คือกางเกงทั้งกางเกงทั้งกระโปรงใส่แบบไม่เลือกกันเลยวันนี้
โอเค
มา อ่ะ center ก่อน center บอดี้การ์ด โอเค
Welcome to Star Society.